สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล แม่อ๊อฟได้รถอะไรมา แม่อ๊อฟได้รถป้ายแดงมาเหรอคะ โอ้แม่อ๊อฟไปถอยรถมาใหม่เหรอ โอ้ โอ้ แม่ สวัสดีจ้าไหนว่าไปถอยป้ายแดง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่
ป้ายแดงก็อยู่บ้าน ลูกชายเอาแล้วป้ายแดงน่ะ
โอ้ป้ายแดงลูกชายเอาแล้วแล้วคันเก่ามา
แล้วนาทีกันเก่าที่ละ
โอ้ แม่อ๊อฟขนรถมอไซค์มาถึงนี่เลยนะคะ เอามาไว้ขี่นะคะ
ยายฮันนี่บอกว่า
ยังใหม่ถ้าไม่เห็นอย่างนั้นก็นึกว่าใหม่เด้อนี่
จะอาสาเสือช่วยพาขับที่ไหนได้
โอ้ไปดูป้ายมันยังไม่ได้ ข้อมือ
ไม่ได้เหมือนกัน
เออ
อาศัยไม่ได้เลย
อาศัยไม่ได้เลย
เสือขับมอไซค์ไม่เป็น
เสือขัดมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นแล้วทำยังไงเราถึงจะได้อะไรทีนี้
ป๊าด แล้วทำอย่างนี้ล่ะ ฮะ
เกิดถูกรางวัลที่หนึ่งอยาก
พ่อป้ายแดงอยู่ไหน
ได้
ป้าแดงอยู่บ้าน
ทำไมอ่ะ
ลูกชายยึด
โอ้เอาไว้ไอ้ลูกชายเทวดาบ่
ไม่ได้ฝากผักหวานมาบอก
เอามาอยู่ในรถนั่นแหละจะ
ครับ
โอ้เอาไว้ลูกชาย
ฟ้าถามค่อยก็ยังไม่ทันได้ลงหยังอยู่นี่
ป้ายแดงเอาไว้ลูกชายนะคะแม่ออฟ
มีก๋วยเตี๋ยวไว้บ่พ่อ
ถามหน่อย
ก็เอาคันเก่ามาเนาะแม่เนาะ เอาคันใหม่ให้ลูกชายบ่แม่
เออคันเก่าเขาก็ขี่เลยเนาะคันเก่าหุ่น
โอ้โห
อารมณ์เสียแต่เช้า
อันนี้ของอันแม่นะของแม่คำใสนะจ้า
โอ้
ลูกชายฝากมาให้
โอ้ อ่าค่อย เดี๋ยวก็จะถามสาวปาน
มาถามทำไมสาปาน
เอาก็เงินสาปานจ่าย
ค่อยเอาให้แล้วเงินค่อยนี่
บ่
สามร้อยจะสั่งไปน่ะ
เออ เพิ่นว่าเพิ่นจะจ่ายให้
ค่อยจ่ายให้แล้ว
ได้ผัก หวานมาด้วยนะคะสามร้อยบาทนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะ
จะเอาลงเป็นไหมน่ะ
คนขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นมาจูงรถ
ล้อล้อเสือพาไปเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะคะ เอฟ ซี นะคะ แล้วเขาจะเอาลงยังไงนะคะนี่เขาขี่รถไม่เป็นนะคะเนี่ย
ย่านได้ชื่อลุงมาเอาซอยได้
เขาขี่รถบ่เป็นได้นั่นน่ะ
โอ้ยขี่บ่เป็นก็เป็นอย่างเนาะเอาลงซื่อๆบ่ได้ขี่
โอ้ นี่
ยกยังไหวเลย ก็เอาลงไปตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆถอย
เออ เดี๋ยวรอพี่เต๋อ
การนำรถมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวเราเตอก่อน
เดี๋ยวให้ผู้ชายเขาดีกว่าเนาะ
งานนี้ขาดเตอไม่ได้เลยนะ
เต๋อคนเดียวก็น่าจะไหว
เออ เตอคนเดียวก็น่าจะได้
จับจับ
ลง
จับของโลกนะทิ้งเฮา
มอไซค์พอเป่ามาแล้วแม่ออฟมาแล้วนะคะ
ทางโชคมันน่ะ คันนี้เป็นคันเก่านะคะคันที่ออกเมื่อวานลูกค้ายึดแล้วไม่ได้บอกนะคะ
โดดมา โดดยังไงจับจับโชคมา
ตัวนี้ก็ยังใหม่ยังใหม่
โอ้โหเรียบร้อยอารมณ์ง่ายแท้
เราก็นึกว่าคันใหม่เลยนะคะ
ยังใหม่จริงเนาะ
รถคันใหม่
เออ
ใหม่มาก
นะคะ
ยังดูใหม่อยู่เนาะ
คือถ้าไม่บอกว่าเป็นเป็นมือสองเอออะไรนะ
ไม้ยังไม่ถึงสองพันเลย
เออถ้าไม่บอกว่าเคยเคยใช้งานมาแล้วก็นึกว่าใหม่เพราะว่าสีแบบยังเอี่ยมมากเลย
ไปหาเข้าร่มก่อน แม่ไม่ไปไร
จะได้ฝึกมอเตอร์ไซค์กับรอบนี้
เพราะมันไกล
เอา
บอก
ขับมอเตอร์ไซค์เป็นกับรอบนี้แหละเด้อป่าน
โอ้มันจะออกแล้วละมั้งเสือ
เรื่องนี้
ไม่ได้ขี่นานนะคะ
รอไปหาเข้า
โอ
ก็
ร่มก่อน
ติ้ดยากนะคะ เออไปแล้วไปแล้วเอาไปจอด
เอาเข้าร่มเด้อ แม่ออฟก็ได้มอไซค์มาไว้ขี่แล้ว ทีนี้แม่จะขี่ไปไหนเอามอไซค์มา
เข้าบ้านนี่แหละขี่ไปขี่มานี่แหละ
เวลาเข้าบ้านไปชั่วคราวอะไรอย่างนี้เหรอ
อืมเดี๋ยวพ่อกลับบ้านแม่ก็ได้ขี่คันนี้
อืม อ๋อ เวลาพ่อกลับ
อืม
ไปกกอกแม่จะได้ใช้มอไซค์อย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ โอเค ดีเลย พอเป่าก็รถมาจอดแล้วนะคะ เอารถคันใหม่ไว้ลูกชายใช้ เอาคันเก่ามาใช้เองนะคะ ก็ดีนะคะ เวลาเข้าออกก็ง่ายดีด้วยนะพ่อเปาก็มาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ พ่อเปา กับแม่ออฟก็มาถึงเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมกับรถ มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันนะคะ